รถกระบะ สี่ ประตูยกสูงเข้ามาใหม่ค่ะคุณพี่ แบรนด์นี้เลยค่ะ Nissan Navara Black Edition เครื่องยนต์ สองจุดห้า อี แอล ปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ และเลขไมล์เพียง หมื่นสี่พัน เท่านั้นคุณพี่ รายละเอียดเส้นสายตัวรถจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปดูในคลิปเต็มได้เลย สวัสดีค่ะ พี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้น้องกังเต็นท์มีรถกระบะ สี่ ประตูยกสูงมานำเสนอค่ะคุณพี่ คันนี้นะคะเป็น Nissan Navara Black Edition เครื่องยนต์ สองจุดห้า อี แอล ปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ นะคะคุณพี่ค่ะ และเลขไมล์แค่ หมื่นสี่พัน เท่านั้นคุณพี่ค่ะ และราคาตั้งขายนะคะ คันนี้อยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะพี่ ถ้าอยากมาชมรถตัวจริงนะคุณพี่หนูลืมนะ ปักหมุดมาให้ก่อนนะคะ อยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่สาขาที่หนึ่ง ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพนะคะ ไปกันเลยนะ เดี๋ยวพาไปดูรอบคันเลยคุณพี่ว่าจะสวยจัดขนาดไหนคุณพี่ และสีนี้นะไม่ค่อยเข้ามานะพี่นะ เป็นสีเทาดำค่ะคุณพี่ค่ะ ให้ดูค่ะกรอบไฟด้านหน้ากรอบไฟใสๆเลยนะคะ ไฟเป็นโปรเจคเตอร์พร้อมเส้นสายไฟ Daytime Running Light นะคะ สีเทาดำสวยๆเลยค่ะคุณพี่ กระจังหน้านะคะ สีดำเงา Piano Black นะคะคุณพี่ แล้วก็คือคันนี้มีกล้องรอบคันให้ด้วยนะคะคุณพี่ พร้อมสติกเกอร์ลายกราฟิกของ Black Edition นะคะ ซุ้มล้อดีไซน์สวยๆเลยนะคะ ล้อแม็กเดิมแท้จาก nissan คุณพี่ไม่มีรอยกินขอบฟุตบาทมานะ ดอกยางใหม่อยู่เลยค่ะ ยางเป็นโยโกฮาม่าด้วยนะ ดอกยางชัดลึกเลยค่ะคุณพี่ ให้ดูในส่วนของซุ้มล้อด้านในนะคุณพี่ค่ะ คันนี้นะคะ ตัวโช้คเดิมๆแท้ๆจากโรงงานไม่มีการเปลี่ยนโช้คมาจุดแต้ม คิว ซี ยังอยู่เลยค่ะพ่นเคลือบกันสนิมให้แล้วเรียบร้อยด้วยค่ะคุณพี่ หูกระจกด้านข้างเป็นสีดำพร้อมสติกเกอร์สีส้มดีไซน์สวยนะคะ ไฟเลี้ยวมีมาให้แล้วก็กล้องด้านข้างนะคะ นี่เอาไว้มองแบบจุดอับสายตารถคันข้างๆด้วยค่ะคุณพี่ และดูคุณพี่คะนี่สติกเกอร์นะไม่มีฉีกขาดหรือลอกล่อนเลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัว smart keyless นะคะ เวลากุญแจอยู่ในกระเป๋าเราก็เปิดประตูได้จากตรงนี้ได้เลยนะคะ มีคิ้วกันสาดให้ด้วยสี่บานนะนี่คุ้มๆเลยคุณพี่ของเดิมแท้จากศูนย์นะคะ ให้ดูนะคะเหลี่ยมสันตัวรถนะตรงนี้นะคะคุณพี่ขาตัวน็อตนะไม่มีการขันไขหรือขยับใดๆ สภาพโครงสร้างเดิมนะคะ รับประกันตัวรถนะไม่มีการชนหนักจมน้ำหรือกลับสีมาแน่นอนนะคะ เล่มทะเบียนมีพร้อมซื้อเข้าเพชรยนต์มาเรียบร้อยแล้วค่ะคุณพี่ ให้ดูฝั่งนี้เหมือนกันคุณพี่ นี่ประตูด้านข้างนะคะ ตัวน็อตนะไม่มีรอยไขนะ สีไม่มีการทำมาแน่นอนนะคะ เป็นตัวเคลือบเงาๆเลยค่ะคุณพี่ถ้าเป็นการทำสีมาจะแบบรูปๆสักๆเลยนะคุณพี่ เดี๋ยวไปเปิดดูประตูทางฝั่งด้านหลังกันนิดหนึ่ง นี่ฝั่งนี้ก็เหมือนกันคุณพี่หนูให้เห็นถึงโครงสร้างของเขาประตูตรงนี้ไม่มีการเปลี่ยนนะคะ คุณพี่จุดแต้ม คิว ซี จากโรงงานยังอยู่เลยค่ะ สภาพรถคือใหม่มากเลยนะคะ เห็นไหมคะ ให้ดูนะมีเหมือนได้มาชมรถตัวจริงที่บริษัทเพชรยนต์เลย และคันนี้คุ้มๆด้วยนะคะคุณพี่ได้แคลรี่บอยมาแล้ว สีเดียวกับตัวรถด้วยนะคะ สวยๆเลยสีสม่ำเสมอเท่ากันนะ อันนี้เหมือนเป็นตัวแคลรี่บอยที่เขาติดตั้งมาเพิ่มนะคะ คันนี้เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการนะคะพี่ ตัวนี้มีกระจกด้านหลังนี้ให้ด้วยนะ คุ้มเลยพี่ไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มแล้วนะคะ และตรงนี้กล้องถอยมีมาให้นะคะ เป็นตัว อี แอล นี่บอกเลยว่าตัวท็อปสุดนะคะคุณพี่ เปิดให้ดูนี่นะคะด้านในคุณพี่ขาอ่า แม็กไลเนอร์สภาพใหม่มากเหมือนรถคันนี้เป็นรถพวกขนเอกสารเลยนะคะเพราะว่าตัวแม็กไลเนอร์ไม่มีรอยถลอกเลยค่ะคุณพี่สภาพใหม่เลยนะคะและตัวเขาเรียกว่าแครี่บอยเขาเป็นตัวยิงยางซิลิโคนมานะไม่ได้มีการเป็นเจาะนะพี่นะเห็นไหมคะ โครงสร้างเดิมนะพี่ขา และแครี่บอยคือใหม่มากไม่มีริ้วรอยแบบขีดเขียนอะไรเลยนะพี่คะในฝั่งนี้เหมือนกันนะหนูให้ดูตรงตัวน็อตด้านหลังนะคะให้ดูตรงฝาท้ายคุณพี่ไม่มีการชนมาแน่นอนจุดเม็ดอาร์คการผลิตจากโรงงานก็ยังอยู่ตัวน็อตไม่มีการไขนะคะ นี่ด้านท้ายการันตีเลยว่าไม่มีการชนมาคุณพี่ดูสิสภาพสวยเวอร์และราคาคุ้มๆพี่คันนี้ราคาพอๆกับผ่อนพอกับรถเก๋งเลยนะประมาณ เก้าพัน กว่าบาทเองนะคุณพี่นะ อ่ะให้ดูไฟท้ายตรงนี้นะเป็นแบบฮาโลเจนนะกรอบไฟใสๆเลยและด้านท้ายนะโลโก้ Black Edition นะไม่มีถลอกเลยนะคะพี่ ใหม่เลยนะด้านข้างนะเหลี่ยมสันตัวรถไม่มีรอยบุบลักยิ้มเลยทั้งคันคุณพี่ขาโหคุ้มมากนะดอกยางทั้งสี่เส้นเหมือนกันเป็นโยโกฮาม่านะคะใหม่หมดเลยนะคะคุณพี่ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วนะ ปีใหม่นะคุณพี่นะให้ดูทางฝั่งนี้กันนิดหนึ่งนะคะประตูทางด้านนี้ค่ะคุณพี่นี่นะคะ เหลี่ยมสันตัวน็อตนะไม่มีรอยไขนะพี่สภาพเดิมเลยนะคะพี่เห็นไหม เดิมจากโรงงานเลยไม่มีรอยทำสีด้วยนะคะและภายในที่นั่งด้านหลังนะคะของ Black Edition เขาได้เป็นเบาะหนังตัดกับเบาะผ้าค่ะเป็นสีทูโทนนะสีดำตัดกับสีส้มนะคะตรงที่วางแก้วด้านล่างนะมีมาเหมือนกันคุณพี่เห็นไหม ชอบนะของ nissan นะคะเขามีแอร์ด้านหลังมาให้แล้วด้วยคุณพี่คุ้มๆเลยนะคะ หลังคงหลังคารอยอักขระเลขยันต์การเจิมไม่มีนะคะใหม่สะอาดสะอ้านเลยนะคะมาดูทางฝั่งคนขับกันนิดหนึ่ง ปึ๊บ นี่ทางฝั่งคนขับนะคะคุณพี่ขา นี่ค่ะ ตัวน็อตนะคงเดิมไม่มีการไขนะคะคุณพี่ เห็นไหมคะสภาพเดิมนะคะไม่มีรอยขันเลยนะคะและก็รีโมทกุญแจนี่เหมือนตัว Nissan จี ที อาร์ คุณพี่ดูดีไซน์เหมือนกันเลยนะตัวนี้เป็น Smart Keyless ด้วยเดี๋ยวกางเต็นท์จะสตาร์ทรถให้ดูนะคะว่าเลขไมล์แท้ไมล์เดิมหรือเปล่า อ่าเสียงเครื่องเงียบมากเลยคุณพี่แล้วมาดูตรงนี้นะ หนูให้ดูหน้าปัดหน้าจอตรงนี้เป็นดิจิตอลด้วยค่ะคุณพี่เห็นไหมคะไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีการกรอไมล์นะคะเลขไมล์อยู่ที่ หมื่นสี่พัน จริงๆเห็นไหมคะ เออไมล์น้อยมากเลยนะคะคุณพี่และคุณพี่ได้เป็นพวงมาลัย multifunction คุ้มๆเลยนะคะควบคุมเครื่องเสียงมี cruise control ให้นะคะและก็ตัวนี้หน้าจอ touch screen ใหญ่ๆเลยนะคะตัวท็อปสุดนะจะมีหน้าจอกล้องถอยตรงนี้มีมาให้แล้วก็กล้องอ่าตรงหูกระจกด้านข้างมีมาให้ได้แอร์เป็นแอร์ออโต้ด้วยค่ะแถมได้เป็นเกียร์ออโต้นี่ขับได้สองโหมดออโต้ก็ได้ manual ก็ได้นะคะคุณพี่ ภายในเนี่ยคือใหม่ตัวอักษรไม่มีรอกเลยนะคะคุณพี่ขาพร้อมกระจกมองหลังตัดแสงแบบออโต้ด้วยนะคะ นี่เห็นไหมเราเปิดปิดได้จากตรงนี้เลยนะคะคุ้มมากตรงนี้ก็เป็นช่องเก็บแว่นนะคะไฟนะคะตรงนี้ใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ แสงสีขาวนะพี่ไม่หลอกตา นี่เปิดได้ทั้งสองดวงนะ นี่ค่ะแล้วก็ตัวนี่ตัวหลังคาตรงนี้นะคะปกติเวลาเขาจะเจิมเขาจะเจิมตรงนี้ตรงนี้ไม่มีเลยพี่เห็นไหมคะถุงฝั่งนี้ก็ไม่ได้แกะนะคะ ใหม่มากเลยนะคะเดี๋ยวกางเต็นท์จะพาไปชมในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะว่าจะใหม่กริปเหมือนรอบคันคันนี้ไหมดู นี่ค่ะมาในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะเครื่อง สองจุดห้า นี่ก็ออกตัวแรงนะคะแล้วเวลาเขา ค่าภาษีเขาก็จะถูกด้วยนะ ตึ๊บตึ๊บ ตรงนี้ อ่ะโอเคพี่ขาดูสิเครื่องเดิมเครื่องแน่นๆอย่างนี้เลย ใหม่สะอาดสะอ้านรอยคราบน้ำมันคราบสนิมไม่มีนะคะตัวเครื่อง สองจุดห้า คุณพี่ขาโครงสร้างเดิมๆนะคะไม่มีรอยโหว่หรือรอยแบบว่าทำเลยนะจุดแต้ม คิว ซี จากโรงงานก็ยังอยู่ที่ว่าตามตำแหน่งนะคะตัวท่อตัวขอบท่ออะไรอย่างเงี้ยไม่มีการไขออกนะคุณพี่นะ เปลี่ยนถ่ายพวกของเหลวให้นะคะก็จะเป็นพวกน้ำมันเครื่องอะไรพวกนี้นะคะไส้กรองแอร์นะคะถ้าเกิดแบบสภาพมันใช้งานไม่ได้แล้วเปลี่ยนให้ด้วยนะคะแล้วตรงนี้นะคะแบตเตอรี่ถ้าหมดอายุกลางเต็นท์ก็เปลี่ยนให้นะคะเดี๋ยวพามาดูตรงโครงสร้างด้านหน้าตรงนี้นะคะฝากระโปรงด้านหน้าไม่มีการทำมาตัวน็อตนะคะเหลี่ยมสันคมกริบทุกตัวเลยค่ะคุณพี่เห็นไหมคะ นี่อุปกรณ์ชิ้นส่วนเดิมๆนะคะจุดเม็ดอาร์คการผลิตจากโรงงานก็ยังอยู่จะเป็นสีเงาๆสีเดียวกับตัวรถนะคะกรอบไฟไม่มีรอยแตกนะคะตามตำแหน่งตัวน็อตด้านหน้านี่อยู่ครบทุกตัวคานตรงด้านหน้านะคะก็ไม่มีบิดเบี้ยวคุณพี่ขาหนูรับประกันโครงสร้างเลยคันนี้ใครเห็นคลิปนี้นะได้รถคันนี้ไปหนูว่าโห คือสภาพนางฟ้านะ คุ้มค่ากับคุณพี่แน่นอนทางฝั่งซ้ายมือตัวน็อตก็ไม่มีการไขนะคะฝากระโปรงด้านหน้าค่ะคุณพี่นี่ ตัวป้ายมอกบอกมาตรฐานก็ยังอยู่เลยซีลยางตรงนี้ใช้งานได้ตามปกตินะคะตรงตามตำแหน่งนะคะคุณพี่ขาจุดเม็ดอาร์คการผลิตจากโรงงานตรงนี้ก็ไม่มีการพ่นทำสีมานะคะแผงกันความร้อนด้านหน้าคุณพี่ใหม่ๆเลยไม่มีบิดเบี้ยวหรือฉีกขาดนะคะสภาพคันนี้คือคุ้มมากเลยจริงๆนะคะ ย้ำสเปคคันนี้กันอีกทีค่ะคุณพี่ Nissan Navara Black Edition เครื่องยนต์ สองจุดห้า อี แอล ปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ ค่ะคุณพี่ เลขไมล์ หมื่นสี่พัน ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเบาๆเดือนละ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ เครดิตดี Nissan ก็ฟรีดาวน์ได้นะคะสำหรับนี้ถ้าคุณพี่อยากจะมาชมรถตัวจริงรถสวยๆคันนี้รีบมากันเลยนะคะ ได้ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่สาขาที่หนึ่ง ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพนะคะกางเต็นท์ทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ด้านล่างตรงนี้เลยนะคะคุณพี่ติดต่อมาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย แอดมินเราทำงานไวมากนะคะ ถ้า พี่ๆท่านไหนเห็นคลิปนี้แล้วถูกใจนะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องกางเต็นท์ในการทำคลิปครั้งถัดไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้กางเต็นท์ก็ขอตัวลาไปก่อนและเจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ